จากบล็อกของอาทิตย์นะครับในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ วันนี้เรามาเดินตลาด
ตลาด
ชื่ออะไร
อ่า
Go Glowfish
Glowfish Glowfish Market เป็นตลาดกล้องฟิล์ม
ซึ่งวันนี้มันมี อ่าวันนี้เขามีงานตลาดกล้องฟิล์มจุดหมายก็คือจะพาเติ้ลมาเสียตังค์
ต้นไม่มีตังค์ให้เสีย
เรามาดูว่าเติ้ลจะได้กล้องหรือเปล่า สวัสดีครับ
ต้นจะไม่มอง
<laughs> มาถึงก็ใกล้เคียงแล้วเติ้ลมันต้องโดนมันต้องโดน
เรายังไม่ได้พูดเลยว่าอยู่ที่สาทรนะที่เนี่ย
อ๋อเหรอ Glowfish มันคงมีอยู่ที่เดียวเปล่าวะภารกิจของเรานะครับวันนี้เราจะหา Yashica ที สี่ <laughs> นี่นี่ Fuji Tyra เท่าไหร่เนี่ยออกอ่านไม่ออก เจ็ดพันเก้า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น compact นะครับสาย compact สาย compact ที่ยังไม่ถึง ที สี่ <laughs> มันต้องโดนมันต้องโดน ดูละเราเบอร์นี้ดูบรรยากาศนะครับมันมี sense ว่าต้องมีอ่ะเติ้ล
ต้องมีแหละ แต่ว่าไม่อยาก
<laughs> จะได้จับจริงๆว่าโอเคไหมอย่างงี้ไงตรงนี้โอ้ยอันนี้จริงๆแล้วดีมากเลยนะ Optima นี่เป็นกล้องที่ใช้ได้ทีเดียวนะครับต่างกันที่อะไรวะจำไม่ได้ละอะไรเงี้ยแต่มันเหมือนกันนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ห้าร้อย จี เนี่ยของดีนะครับสามารถ manual และโหมด auto โหมด manual มีวัดแสงได้ด้วยไม่นะคิดว่าสักวันอาจจะ test นะไม่หนอกสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ดูไปแล้วล่ะนี่ โอ เอ็ม วัน นะครับเสียวทำหล่นจังแต่มันเยอะมากแล้ว เอาไปทำอะไรวะ
My friends saw me Fleeing for my life.
อี อี เอส สอง ในรุ่นหลังๆนะครับ แต่ยังเป็นเอ่อเซเลเนียมอยู่ สวยเนาะ เคยมีที่เคยมี หนังสวย หนังอันนี้สีมันสวย เทาแบบ เป็น half frame มันต้องมี มันต้องมี
ใน ยูทูบมีเยอะโมเดลสี่
อี เอช พี คิว แอล สิบเจ็ด หกเก้า ซีรีส์สามนะครับ สงสัยจะไม่มีอ่ะ อ๋อ ยังมีตรงนั้นอีก โอ้โห ยังไม่จบ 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 เรายังไม่หมดหวังแต่ ยังไม่หมดหวัง มีตรงนู้นอีก โทษครับ ขอไปดูตรงนู้นก่อนนะ ตรงนู้นดู ตรงนี้ดูมีอีกร้านหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามพี่อยู่
ขอบคุณครับ
ทำให้ เอ็ม หนึ่งขายดิบขายดี
อ๋อ
ของผมกลางคืนด้วยอะไรเงี้ย ลุยหน้าอยู่ตะลุยหน้า
ครับ ไปหลายที่ครับ
เห็นไหม
โทเมโท โทเมโท อันนี้ Contax จี
ไอ้เวลาเปิดกดยังไงพี่กดกดตรงนี้ข้างหน้าดัน
พี่มี พี่เอาเงินมา
เห็นที่วาดรูปไหม
เป็น half frame รุ่นหลังๆ ที่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่ามัน work
มัน half frame
มัน เออ half frame มันค่อนข้างแบบเบาเล็กแล้วก็ ใช้ง่าย
รู้สึกว่าที่นี่แบบ
โมเดล
มีแต่กล้องหน้าหยิบที่เขาแบบว่าคัดมาแล้วอะ
ว่าไม่มีเลยอะอดเลย <laughs> เพราะมันคงหายากจริงอ่ะ
ยิ่งพูดว่าหายากยิ่งอยากได้เลย เป็นโรค
เดี๋ยวพี่กด eBay ให้เดี๋ยวนี้เลย ไม่มีแม้แต่แบบใกล้เคียงเลยอะ Yashica แบบ Yashica Electro สามห้าเท่านั้นนะ <laughs> ไม่มีใกล้เคียงเลยอะ
อาจจะมีก็ได้นะ แต่เขาไม่ออกมา
ฮะ
ถ่ายรูปด้วยหน่อยแฟนคลับแฟนคลับ
ได้ครับ ถ่ายตรงไหนดี ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เต้นเต้นชอบตัวไหนดีวะเออแบบ
คือเติ้ลไม่รู้จักไงแต่ถ้าเกิดเห็นหน้าตาปุ๊บอุ้ย
ไม่ เออเออเอา
ไอหน้าตาแบบไอตัวนั้นอะที่ซันบอกว่าโยชิฮิสะ
อ๋อไม่ทันนี่เหรอ เค เอฟ แน่เหรออันนั้นถ่ายยากด้วย
นี่คอนเทนต์อะไร
ฮะ
หากล้องให้เติ้ลเนี่ยเหรอ
เออคอนเทนต์หากล้องให้เตอร์
Then all my friends saw me fleeing for my life.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมมันเล็กจังอะพี่
ร้อยร้อยสิบ
คืออะไรอะร้อยสิบ
ใช้ฟิล์มร้อยสิบ
แล้วอันข้างบนคืออะไรอะ
Fuji เจ้าไหมเอ๊ะ ชอบไหม
ตามเฉย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ๆนะ
เขาหา Yashica ที สี่อยู่
มันแบบดูล้ำดิ
ได้ไหมอย่างเงี้ย อันนี้เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว
เก้าพันห้าเดี๋ยวอะไรเราถามเฉยๆ
อ๋ออ๋อ
ขอบคุณครับหน้าตาอย่างหน้าตาอย่างเทียร่า Fuji อย่างนี้ได้อยู่
ชอบแบบแปลกๆอ่ะ
ชอบแบบแปลก
แปลกๆแบบไม่ใช่แปลกๆหมายถึง
ๆเรียบเรียบ
ชอบเรียบๆจริงๆไอ้ Contax อะเต้นชอบที่มันเล็กๆอะ
อ๋อ
ชอบแบบทรงเล็ก
หกหมื่น จิ้มเนี้ยชอบแบบไหน
ๆกดดันเอาแค่หน้าตา
เออเอาแค่หน้าตา
ยากจังเลยอะพี่พัน
ยากจังเลยเหรอ
ไม่คือแบบแค่แค่ทรงเรื่องก็ชอบแบบก็คือเรียบๆแบบอย่างนั้นน่ะชอบเล็กๆแล้วเรียบๆอะ
เรื่องเยอะเรื่องเยอะ
อันนี้แมสไป
แมสไปโอ้โหแม่
ที่ฟอชอบอะ ใช่ไหมใช่
ใช่ใช่ Olympus Limited โอ้โหนี่แก๊งแบบ Leica
อันนี้ถูก
โอ้
เอ่อ
ไอเอฟเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สองสองหมื่นสองครับ
แต่แก้วถ่ายมาเนี่ยมันไม่ได้คมกริบ
สอง
พี่ลองดูก่อนแต่ก็ถูกดีอ่ะ
อยากลองตัวนี้
มาโละ
มันเป็นจริงๆแล้วมันเหมือนกล้องคอมแพคแหละแต่ว่ามันตัวใหญ่กว่าเพื่อน คือมันมาจากอีกตัวหนึ่งเฮกซ่าที่แบบว่าเปลี่ยนเลนส์ได้ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นเลนส์ fix อยากลองเหมือนกัน
จริงๆแบบนี้ถ้าหน้าตาก็ชอบแต่ว่ายังมันก็เออก็ยังไม่ขนาดนั้น
เนี่ยเหรอ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
แต่ก็อยู่ในระดับที่ชอบ
สามห้าทีไอเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
ไม่คมกริบ
ไม่แบบว่าสเปคอะ
ไอ้นี่มันสเปคมันดีกว่าไงเป็นพรีเมียมแล้ว
สอง
มันแบบปรับได้เยอะ เย่ ก็จากการเดินดูนะครับ ก็ จะพบว่าตลาดกล้องเมืองไทยมันจะมีแบบไทยแบบกล้องมันจะเหมือนเหมือนกันหมดอ่ะ มันมันจะมีเลนส์แบบสมมติว่า compact ใช่ปะ compact แบบง่ายๆอ่ะไม่ใช่ compact ที่แบบสมมติเราหา ที สี่ เงี้ยไม่มีทางเจอ ซึ่ง ที สี่ มันจะเป็นแบบกลางๆอ่ะถ้าจะมีเขาก็จะมีพรีเมียมบางตัวที่แบบน่าจะขายได้ เช่นแบบ Nikon พวก ที ไอ แบบอ่ะสมมติที่พี่ใช้ จี อาร์ หนึ่งเงี้ยไม่มีเลย
อ้าวพี่ซันงั้นแปลว่าทีสี่ก็ไม่ได้ฮิต
ใช่ คือแบบไม่ได้ฮิตในตลาดไทยไง คือมันจะเห็นเลยว่ามันจะมีประเภทอ่ะหนึ่ง SLR ใช่ไหมพวก Rangefinder อันนี้เยอะบอกเราก็จะเห็นแบบ Yashica Electro สามห้าอะไรเงี้ย Rangefinder แบบ Olympus ยุคเจ็ดสิบ
แต่แต่เห็นแบบหน้าตาเหมือนเหมือนกันหมดทุกร้านเลยตอนแรกก็เลยนึกว่าแบบไอ้กล้องมันออกแบบเหมือนกันเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ คือมันวนเวียนที่แบบยังไม่มีตัวต่างๆ เยอะๆอ่ะมัน choice ยังน้อย
หรือเพราะมันตลาดมันก็ไม่ได้ใหญ่
พี่ว่าเขาจะซื้อมาขายมันก็ต้องแบบมั่นใจว่าขายได้อย่างงี้มั้ง แต่ว่า <laughs> คือมันกลายเป็นแบบ choice มันน้อยอ่ะ คือถ้าเราอยากได้ตัวที่แบบมันคือมันมีอีกหลายตัวที่มันดีจริงๆอ่ะจบไปแล้วครับ โอ้เหนื่อยเฮียเสียงดัง เอาเป็นว่า
เป็น vlog แหละพามาเดิน
พามาเดินดูกล้องกันเล่นๆนะครับ ได้เห็นตลาด คือเราไม่ได้มาเดินงานกล้องจริงจังๆตั้งแต่แบบก่อนโควิดเลย เนาะนี่น่าจะเป็นงานแรกที่แบบซีเรียสก็ได้มาดูนะครับว่าตลาดเป็นไง ส่วนสำหรับเติ้ลเดี๋ยวพี่ไปกด eBay ให้ไม่เป็นไร <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ